เอาก่อนเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถโรงแรม Center Point Space พัทยานะครับ โรงแรมชื่อดังมาเปิดใหม่แล้วก็ที่จอดรถค่อนข้างแคบ Yaris Ativ ตัวใหม่เนี่ย เป็นยังไงบ้างมา มุมเลี้ยวมุมแคบ มุมเพราะเพราะเพราะที่จอดรถเป็นค่อนข้างแคบนะ แล้วก็มืดด้วยนะ
อืม แคบแล้วก็มืดแล้วก็มีช่วงแบบว่าอะไรนะไอ้นี่ขึ้นมา
อ่าแล้วเป็นไง อ่าฮะ
ตรงไปเนาะ
ไปนู่นไปนู่นเลย เป็นไงบ้างมุมมองที่จอดรถแคบๆคล่องตัวดีนะ
ก็คล่องตัว ก็รถมันไม่ใหญ่เกินไป
เออแต่มันก็แค่ยาวแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่ายาวมาก
ใช่
แต่มันแคบนะ
อืม
<laughs> อันนี้ก็เป็นอีกข้อดีนะครับของ เอ่อรถ เขาเรียกว่า Eco Car แล้วกันนะ
รถคัน อืม
อันนี้ก็เป็นเขาอยู่ใน Eco Car เฟสสอง นะ ก็ การจอดเข้าที่จอดรถ การจอดรถในวงเลี้ยวแคบๆอะไรเงี้ยค่อนข้างตอบโจทย์ดี เดี๋ยวเรา
แล้วก็เหมือนดูง่ายอะไร
ดูง่าย เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอื่นๆกันดีกว่า อันนี้เราผมมาลองเป็นผู้โดยสารดูนะครับ อยู่ในเจ้า Yaris Ativ ใหม่นะครับ วันนี้เรามากันโหหลากหลายรุ่นนะครับ เมื่อตอนขามาเราก็ได้ลอง Cross นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วประเด็นหลักเลยเราอยากจะลองเจ้า Yaris Ativ ตัวที่เรา กำลัง รีวิวกันอยู่คันนี้ก็คือเจ้า ตัว อะไรนะ
ตัวท็อปเลย
ตัวท็อปเลย Luxury Premium หรือ Premium Luxury
เบาะสีแดง
เบาะสีแดงนี่เลย ให้ดูกันก่อนเลยนะครับ แดงตรงแผงคอนโซล ครึ่งคอนโซลนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็บริเวณที่เท้าแขนด้านข้างสีแดง เบาะสีแดงลายข้าวหลามตัดนะครับ เป็นเบาะหนังแท้นะครับ แล้วก็ มีเนี่ยตรงพวกเดิมตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะแดงหมดเลย นะ ตัว นั่งตัวพนักพิงก็จะเป็นลายข้าวหลามตัด นะครับ สัมผัสแรก นี่เขาจะมีระบบเซ็นเซอร์เตือนทุกอย่าง
อืมค่ะ
ระบบเยอะ เยอะ เยอะเวอร์เวอร์เยอะเกินกว่ารถระดับนี้จะมีให้นะครับ
ใช่เข้ามานั่งนี่แบบอะไรเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
<laughs> ปุ่มอะไรเต็มไปหมดเลย
เยอะแยะไปหมดเลย นะ
ไม่เหมือนแบบว่าอีโคคาร์เลย
เนี่ยแล้วเขาก็มีเตือนอ่า lane keeping ว่า
เนี่ย เตือน เราไม่ได้ยกเลี้ยวมันก็จะเตือน
อ่าไม่ได้ยกเลี้ยว มันก็จะไม่เหมาะกับคนที่อ่าชอบเลื้อยหรือแบบออกเลนเปลี่ยนเลนบ่อยๆอะไรเงี้ยนะ มันจะ พวงมาลัยอ่ะมันจะดึงดึงแรงไหมความรู้สึกของผู้หญิงมันมันดึงตึกดึงแบบ
ก็ดึงแบบว่ารู้สึกใช่แต่ถ้าเกิดคนที่ตกใจนะก็จะแบบทำไมมันดึงอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกใช่ไหม เออ ก็แก้
แต่ระบบมันสามารถปิดได้ใช่ไหม
ปิดได้ก็ปิดตรงในส่วนของตัวป้องกันการชนด้านหน้านะครับก็กดสั้นๆนะครับมันก็จะมีตามจริงๆไอ้พวกนี้มันน่าจะแบบว่าแยกฟังก์ชันออกมาชัดเจนเลยแต่คือทริปนี้ที่เรามาอาจจะมีทั้งวิศวกรใช่ไหมแล้วผู้ออกแบบแล้วก็
อืม
ฝ่ายตลาดการตลาดมานั่งคุยกันแบบเยอะแยะเลยนะครับรถคันนี้เขาก็ จริงๆก็ให้ใช้ เหมือนเน้นไปที่กลุ่มผู้หญิงเป็นหลัก
อือฮึ
นะ
ประมาณสามสิบเนาะตรงไว้
ตรงไว้ตรงไว้คนรีวิวด้วย
ประมาณสามสิบใช่
นะครับตรงนี้ก็จะมีสีแดงโดยนี่สีแดงเห็นไหมอ๋อ มีสีแดง อันนี้จะเป็นสีแดงธรรมดา นะครับจะมีสีเทาแล้วนี้เราขับตัวท็อปก็คือเป็นสีขาวข้างในสีแดง นะครับ
อัตราเร่งก็แบบจี๊ดจ๊าดดีนะ
เป็นไงบ้างเออแต่แต่ลองนั่งดูรู้สึกว่าตอนออกตัวอะไรเนี้ยมันอาจมีอืดหน่อยๆแต่เมื่อแบบ
ตอนช่วงใช่ช่วงแรกๆมันเหมือนอืดนิดนึงแต่พอกดไปอ่ะเออมันมา
อ่า อืม มันมาใช่ไหม
แรงมันมา
มาตืดเลยนะ
ใช่
มาตืดเลยแบบ
เพราะว่าเมื่อวานวิ่งกันมาเนี่ย
เกิน
เกินเกินความเร็วกฎหมายคือวิ่งกันแบบว่าอย่างสนุกแบบ
ไปเยอะ
เฮ้ยเรามาทดสอบอีโคคาร์หรือว่าเรามารถอะไรเนี่ย
เรามาเออเราเรานึกว่าเราขับรถแบบเออเอาติสนะที่แบบความเร็วนี่
ใช่ ใช่ ไม่น่าเชื่อว่า
เออ มันจะ
เครื่องเท่านี้จะทำความเร็วได้ขนาดนี้
อ่า มันมาจากช่วงล่างของเอ่อวิศวกรเขาบอกมาแล้วครับว่าคันนี้มันใช้แพลตฟอร์มใหม่นะครับคือ ดี เอ็น จี เอ นะครับก็คือไม่ใช่ ที เอ็น จี เอ นะ
อือฮึ
ดี เอ็น จี เอ ก็คือของ Daihatsu นะครับแล้วก็เขาได้ ปรับปรุงแพลตฟอร์มใหม่นะครับทำให้แพลตฟอร์มตัวนี้น้ำหนักลดลงไปจากรุ่นเดิม
อือฮึ
นะครับถึง ยี่สิบกิโล
ยี่สิบโล
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เขาสามารถใส่แม็กได้ใหญ่ขึ้นนะครับใส่แม็กขนาด สิบหก นิ้วแล้วครับยางกันหนานะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์ฟังก์ชันอะไรต่างๆนะยัดเยียดเข้าไปเต็มเหนียวเลย
โค้งนี่ก็ถือว่าหนึบนะ
อ่าเป็นไงมั้งเขาบอกว่าอย่างเมื่อวานอ่ะเราได้คุยกับหลายๆท่านนะครับที่ที่ที่ขับแล้วเขาบอกว่าเออช่วงล่างมันก็
อืม ช่วงแรกก็ดี
มั่นคงดีแต่ว่า
ใช่มั่นคง
เครื่องยนต์อ่ะตอนออกตัวมันอาจจะมีอืดๆบ้างแต่ว่าเมื่อลอยลำไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นรถที่ขับสนุกเช่นกัน
อืม อืม
นะ อ่าการ วันเราวิ่งเส้นมอเตอร์เวย์เนี่ยบางบางบางช่วงเนี่ยมันก็จะมีลมแรงบ้างอะไรเงี้ย
ใช่
เรายิ่งยุวิ่งไปช่วงต่อจากไป อ่าสัตหีบฝั่งนู้น
อือฮึ
นะ
อันเนี้ยเหยียบเส้นไม่ได้เลยนะ
เตือนเลยใช่ไหม
จับแบบว่าแม่นมาก
คือเราจะให้ดูจริงๆแล้วว่ากล้องเขาจะอยู่ตรงนี้นี่มันจะมีกล้องตรงนี้สองตัวนะเดี๋ยวเราให้ดูอีกทีหนึ่งมันจะมีกล้องนี้สองตัวและส่วนกล้องตัวนี้นะครับมันจะเป็นกล้องที่บันทึกเหตุการณ์เวลาตอนเราขับรถเหมือนกล้องติดติดรถยนต์ทั่วไป
อือฮึ
นะครับส่วนกล้องสองตัวนี้นะครับมันจะ เขาเรียกว่าจะคอยคำนวณเส้นนะครับมีสองตัวกล้องซ้ายก็คือดูเส้นทางซ้ายแล้วก็ขอบเนี่ยจะก็ไปเกือบถึงเส้นช่วงตรงกลางถนน
อือฮึ อือฮึ
ส่วนกล้องขวานะครับก็จะไปจับเส้นขวาแล้วก็อีกอีก เนี่ยมันจะเป็น วี วี อย่างเงี้ยนะมันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็เส้นตรงกลางตรงนี้นะมันจะอยู่กึ่งกลางถนนถ้าเกิดมีสองเลนหรือเลนสามเลนเนี่ยเขาจะจับประมวลผลหมดเลยแล้วเขาจะระยะหวังผลเนี่ยจะอยู่ประมาณอ่า สองร้อยเมตรนะครับเขาบอกว่าเขาจับกล้องได้ได้ได้ไกลขนาดนั้นแล้วก็มันจะมีเพื่อมาเชื่อมต่อกับในส่วนของระบบที่เป็นเนี่ยระบบเอ่อป้องกันการชนด้านหน้าอยู่มุมนี้นะครับ ป้องกันการชนด้านหน้าเราก็จะตั้งไว้ได้สามระดับครับก็คือมีทั้งหมดสามเส้นนะครับถ้าเกิดเส้นใกล้สุดเนี่ยเขาระยะหวังผลคือสี่สิบเมตรสี่สิบเมตรคือหมายความว่าต้องเอาอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นเวลาตอนเราตั้งโหมดเอ่อตั้งไว้ที่ความเร็วเวลาตั้ง cruise control ไว้ที่ความเร็วแล้วก็ตั้งเส้นเนี่ยไว้ที่แบบระยะ ใกล้สุดเนี่ยเวลาตอนถึงระยะสี่สิบเนี่ย เขาก็จะค่อนข้างเบรกแรงเพราะเขาถือว่าเส้นนี้มันเป็นค่อนข้างแบบอันอันตรายแล้วก็ต้องการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุให้สำหรับคนขับนะครับคือระบบมันเยอะแยะมากมายแบบเทียบเท่ารถแบบว่า เรียกว่า
ซีดานขนาดกลาง
รถซีดานขนาดกลางเลยที่ใส่ระบบไม่ว่าจะเป็น lane keeping lane watch ป้องกันการชนด้านหน้า
ใช่ เฮ้ยแต่ว่าด้วยราคาเท่านี้เขาใส่มาให้ในอีโคคาร์คันนี้แล้ว
อืม อืม
ให้มาเยอะ
อ่า
อ่า
นะครับก็ที่เขาให้มาค่อนข้างเยอะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมนั่งไปด้วยเดี๋ยวรีวิว ภายในรถไปเลยทีเดียวนะครับเอาแค่ ผู้โดยสารฝั่งคนนั่งแล้วก็พวกคอนโซลกลางอะไรอย่างนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากหน้าจอนี่ครับหน้าจอมันจะเห็นไหมนะ นะครับอันนี้ก็จะเป็น บอกอุณหภูมิภายนอกอุณหภูมิน้ำในหม้อในหม้อน้ำนะครับแล้วก็แรงดันไฟนะครับแทบไม่ต้องไปต่อ โอ บี ดี ทู เพิ่มเลยนะครับแล้วก็อีกตรงส่วนตรงเนี้ยมันก็จะเป็นป้องอ่าบอกในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอะองศาการเอียงของรถอันนี้มันอยู่ในรถ เอส ยู วี นะรถ crossover ที่แบบว่าดูว่าเนินชันเนินเอียงแค่ไหนเนี่ย
ใช่แต่อันนี้ก็คืออะไรนะเขาเอามาใส่ให้ในอีโคคาร์คันนี้
นี่ ใช่นะ
เป็นฟังก์ชันเพิ่มเติม
ให้เห็นคร่าวๆนะครับแล้วก็กลับไปที่หน้าจอหลักนี่มีหมดเลยนะครับวิทยุ Android Auto Apple CarPlay นะครับมีข้อมูลรถยนต์อะไรต่างๆนะครับนี่ นะครับมันก็ เดี๋ยวนะนี่เป็นวอลลุ่มเป็นหน้าจอหลัก มันมีข้อไม่หน่วง
touch screen นี่เป็นยังไงหน่วงไหมไม่หน่วง
ไม่หน่วงเลยนะครับแต่ว่าหลักๆเขาจึงเหมือนจะให้ใช้ที่ในส่วนในส่วนของ Apple CarPlay มากกว่า นะครับก็มีเครื่องเสียงวิทยุอะไรต่างๆนะครับไล่ลงมาเป็นในส่วนของเอ่อแอร์แอร์นี่บอกเลยว่า หนาวนะครับ เย็นด้วยแล้วก็เอาที่สำคัญแอร์เนี่ยเขามีระบบไอ้นี่ด้วย พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเขาจะมีตัว เอ่อ เส้นสีอยู่นะครับถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยแสดงว่าอากาศภายในรถเนี่ยสะอาดนะครับแต่ถ้าเกิด ขึ้นมาสีเหลืองเนี่ยก็เริ่มมีฝุ่นแล้วแต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยหมายความว่ารถในรถเนี่ยมีฝุ่นเยอะนะครับแล้วก็หมายความว่าบางทีเราไปวิ่งไปเส้นชนบทนะครับที่มีฝุ่นเป็นทรายเป็นอะไรเงี้ย
ชนบท
ก็คือในเมืองปัญหาแบบฝุ่นเยอะยากใช่ป่ะเออ
อ่า
มันก็จะ ทำการฟอกอากาศเองไปเลยนะครับหรือเราสามารถจะ เปิดปิดก็ได้นะครับ
อือฮึ
ถ้าเปิดเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าเขาจะกรองฝุ่นเพราะฉะนั้นแรงแรงลมจะออกมาค่อนข้างน้อย
อืม
แต่ว่าอากาศสะอาด
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเอ่อเรา ปิดลมมันก็จะแรงขึ้นแต่ก็เขาก็ไม่ได้ฟอกอากาศให้เรา
อืม อืม
นะครับ ก็เลือกเอาละกันว่าอยากได้แบบไหนนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีตั้งอุณหภูมิพวกนี้ใช้มือหมุนนะครับนี่มือหมุนอย่างนี้
อืม
นะครับ เป็นมือหมุนแล้วมี Air Auto นะครับ ตั้งให้ได้ว่าจะให้เป่าช่วงไหนตรงนี้ก็จะมี
อืม
สิบสอง โวลต์นะครับนี่ช่อง สิบสอง โวลต์หรือว่าช่องจุดบุหรี่นะครับ แล้วก็จะมีพวกอันนี้เป็นบอกว่ามีคนนั่งหลัง มีคนนั่งผู้โดยสารนะครับ มีที่ชาร์จไฟ ยู เอส บี อันนี้เป็น ยู เอส บี เอ นะครับนี่ไม่ใช่ ยู เอส บี ซี นะครับ มีให้ ให้กันด้วยกัน สอง ช่องนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีในส่วนของตัว Wireless Charge นะครับ แต่วิศวกรบอกแล้วว่ารอตัว Minor Change นะครับ เขาก็อาจจะ แต่งหน้าทาปากได้ อันนี้เราบอกเราคุยกันแล้วนะ เขาบอกว่าโอ้ยังมีของให้ใส่เพียบนะครับ
ใช่
แต่ตัวนี้จะเป็นเกียร์ เกียร์เนี่ยสามารถบวกลบได้อีก
แล้วก็เบาะ ไอ้เบาะสีเนี้ยมันเป็นเฉพาะที่ในเมืองไทยด้วยนะ
Limited Edition นะครับ สีแดงที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับเพื่อสื่อ
ใช่ก็คือประเทศอื่นๆเนี่ยไม่มีใช่
ไม่มี นะครับ มีเฉพาะบ้านเราตัวเบาะ
เบาะ
อ่า นะครับ นี่ในส่วนของตัวเบาะนั่ง
อืม
ที่จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ มีเฉพาะตัวประเทศไทยเท่านั้น
อืม
ไม่มีจำหน่ายที่ประเทศอื่นนะครับ
อืม
ส่วนถ้าใครบอกว่าโอ้สีแดงมันอาจจะไม่ ไม่ชอบหรืออะไรเงี้ย คุณก็ไปซื้อตัวรองท็อปละกันตัวพรีเมียมนะครับ ก็จะเป็นเป็นเบาะดำแต่ อันนั้นเขาก็จะไม่มีตัวนี้ให้นี่เครื่องเสียง Pioneer
อืม
นะครับเขาจะไม่มีตัวเครื่องเสียง Pioneer ให้ แล้วก็ไม่ได้เบาะแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว อื่นๆนะครับ ก็ ก็จะไม่มีให้ที่แบบว่าจริงๆมันต่างกันเล็กน้อยแหละ ไม่ได้แบบว่าเยอะแยะอะไรมากมายนะครับมาไล่มาที่ในส่วนของตัว คอนโซลกลางอีกทีดีกว่านะครับ อันนี้เป็นตัว Ambient Light นะครับ Ambient Light คือเนี่ยขอบเส้นๆตรงนี้ นะครับ จะมีขอบเส้นตรงนี้นะครับนี่ที่เราเห็นอยู่แล้วก็จะมีไฟตรงสีเขียวๆข้างในเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้มันสามารถเดี๋ยวเราให้ดูนะเอาตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่าอ่ะ มันสามารถกดตรงนี้นะกดสวิตช์ตรงนี้อยากได้สีไหน นะครับกดตรงนี้ตอนนี้เป็นสีเขียวนะ เราก็จะเปลี่ยนกดไปเรื่อย นะครับอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองละ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นสีส้มมันก็จะไปสีแดงนะครับ มีทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสีนะครับ Ambient Light ก็สามารถ เปลี่ยนสีได้ อยากจะชอบสีไหนก็เปลี่ยนไปนะครับ แต่ตัวพรีเมียมที่ไม่ใช่ตัว Luxury นะครับ ไม่มีให้นะครับ มีแค่สีเดียวก็คือจะเป็นสีตรงนี้ เออมีมี มีเช่นเดียวกันมี หกสิบสี่ เฉดสี แต่ว่ามีแค่เฉพาะตรง
เป็นเส้น
ตรงตรงแต่ว่าตรงเส้นเนี่ยไม่มี
อืม
ไม่มีตรงเส้นนี้ให้นะครับสำหรับตัว
มีแค่บางจุด
Luxury อ่านะครับ แล้วก็ตรงที่เท้าแขนเนี่ยโหยาวมากอะใส่ของดูดิ ใส่ของได้เยอะนะครับลูเกะ เก็บของผมก็เยอะใหญ่นะ เก็บของได้ดี เช่นเดียวกันนะครับ นี่ที่วางแก้ว อ๋อ ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะนี่มันจะเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับวางแก้วก็ วางแก้วน้ำอ่ะมันคงไม่หนักมากหรอกแต่ว่าเผื่อจะไปวางอย่างอื่นหรือจะไปแขวนของเนี่ยอาจจะไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามัน อ่าน่าจะมีโอกาส
รับน้ำหนักได้น่าจะจำกัด
จำกัดมันอ่ามันน่าจะแตกหักได้นะง่ายนะครับตรงนี้
อ่ามีความจำกัด อืม
นะครับเนี่ย ฟังเสียงดูรู้มันจะแข็งๆหน่อยนะครับแล้วก็มือจับถนัดดีตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้นะครับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ตรงนี้จะมีลวดลายนะครับเป็นข้าวหลามตัดเห็นไหม เป็นสี piano black นะครับ วัสดุต่างๆนะครับก็จะเป็นตรงนี้แข็งๆนะครับเป็นพลาสติกดูแลรักษาผมดูแลรักษาง่ายแบบนี้ไม่ต้องมาเป็นหนังแบบนี้นะครับด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นพลาสติก ครึ่งลูกนะครับมี soft touch ตรงนี้ นะครับกระจกแต่งหน้าไม่มีให้ นะครับกระจกแต่งหน้าไม่มีให้แต่
เขาบอกว่าอะไรนะทำวิจัยมา
อ่า
ใช่ป่ะบอกว่าส่วนใหญ่อ่ะ
ใช่
คนขับอ่ะจะเป็นผู้หญิงก็เลยมีกระจกแต่งหน้าบานใหญ่
อ่า ใหญ่
อยู่ที่ฝั่งนี้เพราะว่าจะเป็นคนที่ขับคนเดียว
อ่า อ่า
ก็เลยฝั่งนู้นก็เลยจะไม่มี
ไม่มีมาให้นะครับ
ก็เลยเขาไม่ได้ไม่ได้ใส่มาให้บางคนที่แบบว่าเอ๊ะทำไมไม่ใส่ฝั่งนู้นมาอะไรเงี้ยอันนี้คือเหตุผลของเขา
อ่า อืมแต่จริงๆอ่ะคนนั่งก็ขอขอสักหน่อยก็ยังดีนะเผื่อแบบคนนั่งดูแล
อืม
แคะขี้ฟัน <laughs> ทำอะไรอะไรเงี้ยขอเออขอสักขอสักหน่อย
เห็นหน้าตัวเองแล้วหน่อย
เออ
หรือว่านั่งหลับไปตื่นขึ้นมาแค่ขี้ตาอะไรเงี้ยเออ
เออแค่ขี้ตานี่สักหน่อยอะไรเงี้ยนะเออเดี๋ยว เดี๋ยวบอกวิศวแต่เมื่อวานผมบอกวิศววิศวกรไปแล้วแหละ
อืม
นะเมื่อวานเราได้เจอได้คุยกันทั้งวันเลยเลยนะครับก็เนี่ยมีอะไรใหม่ๆเขาก็เขาก็รู้แหละว่า feedback ของลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นยังไง
หรือว่าแบบว่าอะไรนะท่านผู้ชมอ่ะ
อ่า
อยากจะแบบว่าให้เราเหมือนสื่อสารเนาะแทนได้เนาะเพราะบางทีเราได้เออ
อ่าก็บอกมาเลยว่า อยากให้มีอะไร
อยากมีอะไรใช่อยากให้มีอะไร
แต่บอกก่อนเลยนะ อะไรที่มันสามารถเป็นไปได้นะ
ใช่เขาบอก
อ่า ไม่ใช่แบบโหขอทีวียี่สิบเอ็ดนิ้วในรถครับขอ เอ่อโต๊ะปิงปองโต๊ะสนุกหรือแบบอยากได้พวงมาลัยเจ็ดก้านอะไรเงี้ยไม่มันก็เกินไปนะดูที่แบบว่ามันสามารถเป็นไปได้อย่างเช่นกระจก
เออ แล้วก็เหมาะกันในรถระดับอันนี้เหมือนเพิ่ม
อ่าหรือว่า wireless charge
ตรงนั้นนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าหรือว่าเบาะผมว่ามันอาจจะไม่ต้องเป็น limited ก็ได้มันอาจจะเป็นเบาะดำคลิปแดงให้มันดูสปอร์ตก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสีดีนี้อันเนี้ยบอกเรามาได้
อืม อืม
นะครับแล้วก็โอ้ที่ใส่แว่นนี่ใหญ่นะที่ใส่แว่นใหญ่มาก นะครับไฟ นี่ไฟตรงกลางนี่เช็คกดเอาตรงนี้นะสวิตช์ตรงนี้นะ
ขับแบบว่าคล่องตัวมาก
อืม
อืมคล่องตัวแบบว่าจะซ้ายจะขวาอะไรอย่างเงี้ย
ดูวับ ดูแล้วรถมันมั่นคงอันนี้เดี๋ยวข้างหน้าเป็นโค้งจัดๆเดี๋ยวลองดูดิว่า
อืม
feel โค้งจัดๆเป็นยังไงบ้างนะครับ เออ เสียงรอยต่อถนนก็เงียบนะ
เขาบอกว่าภายในอ่ะเงียบลง
อืม อ่า ก็เงียบลงจริงนะ
ใช่
แต่เสียงเครื่องยนต์อ่ะเป็นธรรมดาเพราะว่ามันอยากได้ feel ความขับขี่การสนุก แต่มันไม่ใช่แบบดังหึงตลอดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ดังแบบขนาดนั้น
อืม
มันดังเพื่อปลุกเร้าอารมณ์ในการขับขี่ อันเนี้ย
อือฮึ
มันต้องแยกกันนะ บางคนบอกโหเป็นเสียงดังเสียงดังอะไรเงี้ย มันจะให้เงียบขนาดนั้นมันก็คงเป็นไปไม่ได้
ใช่
นะครับ ในส่วนของเบาะหลังเป็นยังไงบ้าง มันกว้าง มันแคบ มันสูง มันเตี้ย มันยังไงไหมข้างหลังมันเป็น fastback อ่ะ คือ fastback ด้านหลังคา มันจะลาดต่ำลงมาหน่อยนึง เป็นยังไงบ้าง
เบาะข้างหลังเหรอ นั่งดูนะ มันก็รู้สึกว่ามันนิ่มสบาย
อ่าก็ไม่ต่างจากข้างหน้าไหม
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเออมันเป็นเบาะหนังด้วยไหม
อ่าใช่
เบาะมันนิ่มแล้วก็นั่งสบาย
อืมฮึ
แต่ว่าขนาดเนี่ยสูงแค่ร้อยหกสิบอ่ะ
อ่า
ก็ยังรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเฮดอ่ะ
head headroom
เนี่ยประมาณแค่เนี้ยเนี่ย
อ่า ก็ยัง
นิดนึง
ก็ยังว่านะ
แต่ถ้าคนสูงกว่านี้นะคิดว่าน่าจะติด
ก็ยังว่าถ้าคน อันนี้ข้างหลังมันเป็น fastback อ่ะ มันก็
ก็คือท้ายลาดลง
ท้ายลาดลงอ่า
ใช่ มันก็เลยเหมือนช่วงหัวเนี่ยมันไม่โป่งไง
อ่าแล้วถ้าอ่า
มันก็จะติด
แล้วการ
อันนี้นั่งตำแหน่งตรงนี้นะ
เขาบอกด้านด้านหลังเนี่ย เวลาตอนเท้าแขนหรืออะไรเงี้ย ตำแหน่งวางแก้วมันพอดีกับมือเลย
ใช่ฝั่งประตู ฝั่งประตูพอดีนะ
อ่า อ่า
แล้วก็มีที่วางแก้วมีช่องใส่ของ มีกระเป๋าเก็บสัมภาระ
เยอะ อือฮึ
มีแอร์ข้างหลัง แล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี ให้เสียบตั้งสองช่อง
โอ้แล้ว
แต่ว่าไม่มีไอ้นี่อ่ะเท้าแขนกลาง
เท้าแขนกลางไม่มี
ใช่เท้าแขนกลางไม่มีบางทีแบบอยากเท้าฝั่งนี้เอาก็ไม่ได้
อ่า แล้ว
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองนั่งตรงกลางดู
อ่า เผื่อแบบพาพาเพื่อนมาด้วยสามคน
เผื่อนั่งสามคน อ่า
ตรงกลางตรงแต่ตรงกลางมี
นี่นะ
belt ใช่ไหม
โห มี belt
อ่า มี belt ให้ครบทุกจุดอ่า
นั่งตรงกลางอ่ะ สูงมากเลยอ่ะ
เหรอ
ถ้าคนที่ตัวสูงสูงแบบ อ่ะ ดูนะ
อ่า ถ้าสูงสักสูงสักร้อยหกสิบห้าร้อยเจ็ดสิบ
ดูบนหัวนะ เนี่ยร้อยหกเอาแค่ร้อยหกสิบดูดิ
อืม
แทบจะติด แต่ถ้านั่งพิงนิดนึง ตรงนี้รับคอดี
ก็ อ่า
ตรงเนี้ยรับคอดี
อ๋อ ถ้ามาเพื่อนๆกัน
แต่ว่ามันมันสูงแล้วมันมองไม่เห็นข้างหน้าไง
อ้าว
มันนั่งแล้วมันโด่งขึ้นไปอ่ะ
อ่า
เออ
เออแปลก
มันนั่งแล้วมันรู้สึกว่ามันโด่งขึ้นไปมากกว่าตัวอื่น มันตำแหน่งตรงตัวตรงกลางอ่ะมันสูง
อ่าฮะ แต่ถ้าแต่ถ้าพูดถึงที่นั่งปกติคือสองที่ด้านหลังก็คือนั่งสบาย
ถ้าถ้านั่งข้างๆง นั่งสบายใช่
กว้างไหมวาง
กว้างไหม ช่วงขากว้างนะ
อ่า
ช่วงขากว้างดี
เออ นะก็พอแบบพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันได้สบายๆหน่อย
ใช่ใช่แต่ถ้าตัวใหญ่ๆหน่อยก็สามคนก็น่าจะอึดอัดกะถ้าเกิดคนตัวสูงอาจจะอาจจะติดศีรษะ
อืม อ่า
อืม เท่านี้เอง
ประมาณนี้นะ
ส่วนอื่นๆก็อุปกรณ์อะไรก็มีให้ใช้เยอะ
อืม
เพียงแต่ว่าน่าจะมีที่เท้าแขนอยากได้ที่เท้าแขนตรงเนี้ย
โอ้โห
กลาง
นะ ก็เผื่อวิศวกร เดี๋ยวเราส่งไปให้วิศวกรดูด้วยว่าเออ มันก็น่ามีตรงนี้นะ อะไรเงี้ย
เผื่อปรับอะไรได้อะไรเงี้ยเป็นรุ่น minor change เนาะ
อ่าปรับอะไรได้ อ่า
ประมาณนี้
โอเค ประมาณนี้ แหม ใครว่า Ativ นี่ อืดอาดอืดอาดนี่ไม่แล้วนี่ขับมา ก็ความเร็วไม่เกินไม่เกินความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็มาดูเรือนไมล์เนี่ยเรารู้สึกว่าเออ เรานึกว่ารถมันไม่เร็วนะแต่จริงมันก็เร็วนะช่วงล่างเขาค่อนข้าง support ได้ดีแล้วนี่นี่เราวิ่งช่วงเส้นเอ่อเลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์จากพัทยานะครับกำลังจะไปกลับกรุงเทพ คนที่ใช้เส้นนี้บ่อยๆจะรู้เลยว่าช่วงถนนเนี่ยมันก็ไม่ได้ค่อยดีมากนักนะครับเพราะว่ารถบรรทุกวิ่งเยอะแล้วก็มีรอยคลื่นมีตะปุ่มตะป่ำแต่ว่าอันเนี้ยขับแล้วอ่ะ แทบจะไม่รู้สึกถึงความสะเทือนเลยเนี่ยนิ่งๆเลยตอนเนี้ยตอนเนี้ยคลืดๆอยู่เลยนะ นะมีอาการนิดหน่อยนะครับ วิศวกรเขาบอกอยู่แล้วว่าตัวเนี้ยมีการ set up ช่วงล่างมาใหม่แล้วก็แต่ว่าไม่ได้แบบว่าใส่โช้คเทพหรือว่าอะไรมากมายนะครับ เกิดจากการที่เขาอ่าเขาเรียกว่าอะไร damp ส่วนต่างๆใต้ใต้ท้องรถบริเวณ ที่จะเกิดเสียงอะไรเงี้ยซุ้มล้อนะครับทำให้การเก็บเสียงดีมันเลย เสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างน้อยประกอบกับเออมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยช่วงล่างทำไมมัน
เงียบนะ เออเงียบนะ ด้วยอะไรนะกระจกหน้าเป็นอะไรนะที่เขาบอก
มันดี กระจกหน้าเป็นอะคูสติกหมายความว่าเป็นกระจกสองชั้นนะครับเป็นอะคูสติกที่ค่อนข้างกันเสียงได้ดี
อือฮึ
นะครับแล้วก็ด้านกระจกซ้ายขวาเฉพาะคู่หน้านะก็จะมีความหนากว่า
แล้วก็กระจกข้างคู่หน้า
คู่หลังมันทำให้เสียงโดยรวมเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย ค่อนข้างน้อยมาเลยทำให้คันนี้รู้สึกว่าขับแล้วเงียบ ช่วงล่างหนึบแต่คนว่าเฮ้ย
อืม
มันไม่เกี่ยวกันสิเสียงก็เสียงช่วงล่างก็ช่วงล่างสิ แต่เพียงแต่ว่าถ้าถ้าเกิดคนที่เคยขับรถเนี่ยเสียงถนนเนี่ยซื่อซ่าคือคาดคือคาดเนี่ยถ้าเสียงดังเนี่ยมันอาจจะเกิดจากบางทีแบบอุ้ยทำไมเสียงมันถนนมันดังขนาดนี้แต่เนี่ยมันการเก็บเสียงทั้งหมดนะครับรวมถึงเสียงของอ่าช่วง
อืม
โชกกระแทกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ คันนี้มันดูแล้วแบบเงียบแล้วก็ทำให้แน่นหนึบ นะในความเร็วที่ไม่เกินกฎหมายกำหนดนะครับแต่เมื่อเกินกฎหมายกำหนดไปแล้วเนี่ยก็พอมีเสียงเข้ามาเล็ดลอดบ้าง นะครับมาจากมาจากด้านหลังนะไม่ใช่มาไม่ใช่มาจากเสา A หรือเสา B นะมันจะมาจากเสียงด้านหลังเพราะว่ากระจกด้านหลังเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้แบบหนาแล้วก็ไม่ได้กันเสียงมาก
อือฮะ
นะครับมันก็เลยเอ่อทำให้มัน ขับแล้วค่อนข้างสนุกสนาน
โอ้
เป็นไง
ตัวเลขโอเคเลย
ก็ถ้าขับกันขนาดนี้แล้วตัวเลขขึ้นมา สิบเจ็ดจุดเจ็ด นี่ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าป้าก็ประหยัดเลยแหละ นะครับขับมา อันนี้เราเติมบอกก่อนนะที่เห็นน้ำมันลงไปครึ่งถังเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่น่าจะถึงครึ่งถังนะครับเพราะว่า ในส่วนของขามาเนี่ยจะเป็นอีกจะเป็นอีกอีกสื่อหนึ่งนะครับที่ขับมานะครับเขาก็หัดอัดมาเต็มเหนียวเลย นะครับมันก็เลยอัดได้อัตราบริโภคที่เรามารับต่อเนี่ยมันขึ้นอยู่ประมาณสิบสี่โลลิตรนะครับกับความเร็วระดับ
สิบเจ็ดจุดแปด
แต่ตอนนี้เขาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราก็ดูซิว่าอยากรู้ว่ามัน ถ้าใช้งานปกติเหมือนคนทั่วไปเนี่ยมันจะทำให้อัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยดีขึ้นไหมนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วในกฎหมายกำหนดนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเสียงมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ย ถือว่าเข้ามาน้อยนะ
อ่าฮะ
เออถือว่าเข้ามาน้อยไม่ได้แบบว่าดังจนตกใจ
อ่าฮะ
นะครับ เบาะนั่ง นะครับมันมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่เบาะนั่งมันค่อนข้างนุ่มนะครับมันเลยทำให้การ support มันเลยดูแบบ
อืมมันดูแบบว่าไม่กระเทือนเนาะ
อ่าไม่กระเทือนมันอาจช่วงล่างมันอาจจะกระเทือนตึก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 นี้ก็ได้เนี่ยช่วงนี้ตึกตักตึกตักตึกตักเนี่ยแต่เราก็แทบรู้สึกน้อยมาก
คนนั่งอะรู้สึกน้อย
เออรู้สึกน้อยมาก
ไม่ได้รู้สึกแบบว่าลงหลุมแล้วแบบ
อืม
อักอะแบบอึกแรงๆอะไรเงี้ย
เออ อันนี้ผมลองลากเกียร์นะตอนนี้ขึ้นมาอยู่สี่ห้าพันรอบไปเนี่ยเสียงเข้ามาก็พอมีบ้างนะ นะ เนี่ยเนี่ยกดคลิกดาวเลยนะสี่ห้าพัน เนี่ย มันก็พอมีบ้างนะเนี่ยความเร็วร้อยยี่สิบ
อือฮะ
นะจากกล้องน่าจะพอได้ยินเสียงถนนบ้างนะครับก็ถือว่าเก็บเสียงดีนะครับขับสนุกช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างค่อนข้าง firm นะ หลายคนอาจจะบอกว่ากระด้าง เท่าที่ขับดูก็ยังไม่เจออาการกระด้างนะครับไม่ใช่หาว่าโอ้โหโอยเอยอะไรอย่างงี้นะคือ
โดยรวมมันเหมือนกับว่ามันเป็นออกแบบมาเพื่อเป็นรถที่ให้ขับง่าย
เออขับง่าย
ทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่หลักๆเขาเน้นไปที่กลุ่มผู้หญิง
ผู้หญิงเป็นหลักเพราะว่า
เพราะว่ามันจะมี ช่องอะไรก็ไม่รู้เก็บนู่นเก็บนี่จุกจุกจิกเนาะ
เอา ไม่รู้เยอะแยะ อ่า
เยอะมาก
มาก นะครับแล้วก็เหมือนใส่ใจผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นเอ่อในส่วนของกระจกแต่งหน้าเนี่ยก็เอาคือที่เราคุยกับคนออกแบบภายในตัวรถ เขาก็เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้มันจำเป็น
ใช่แล้วก็พวงมาลัยที่เบาขึ้นกว่ารุ่นก่อน
นะ พวงมาลัยเบาขึ้นกว่ารุ่นเก่านะครับแต่ว่าเมื่อใช้ความเร็วสูงอ่ะพวงมาลัยมันก็ไม่มันก็หน่วงนิดหน่อยแต่มันก็ไม่ได้เบาหวิวจนแบบว่าเหวออะไรเงี้ย
หน่วงไหม เออไม่ได้เบาจนน่ากลัว
อ่าไม่ได้เบาจนน่ากลัว
แต่ขับในเมืองนี่สบาย
ขับในเมืองเนี่ยด้วยแพลตฟอร์มของเขาได้แหละที่มันลดน้ำหนักลงไปเขาก็เลยไป ใส่ตัวอื่นทำทำให้รถมัน firm มากขึ้นนะครับรถเบาขึ้นกว่าเดิมแต่ใส่ของให้มัน
อืม
firm ขึ้นกว่าเดิม เนี่ยทำให้สนุกแต่ว่าพวกวางแก้วอย่างเงี้ยมันมันมันสวยนะแต่ว่าเวลาตอนผมเนี่ยเวลาไป อ่าปรับแอร์เนี่ยมันจะโดนนิดนึงแล้วก็ง้างแล้ว
อืม
มัน มันจะนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันดึงนึงนะครับ แต่เนี้ยวางแก้วดีมากกว่าข้างข้างซ้ายอ่ะ
อือฮึ
ข้างขวาเนี่ยค่อนข้างดี
ที่วางแก้วฝั่งนู้นดูแข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่า นะครับแล้วส่วนด้านเบาะหลังที่มีความสูงกว่าเพราะว่าเขารองใต้ท้องไว้เพื่อ อนาคตอันใกล้นะครับคาดว่าน่าจะใส่ตัวแบตเตอรี่ที่เป็นไฮบริด
อ๋อมีหน้านั่งข้างหลังแล้วมันรู้สึกสูงยกขึ้นมา
อ่า อ่าสูงกว่าถ้าที่ข้างหลังมันจะเตี้ยลงไปหน่อยแต่เนี้ยเขาเหมือนทำไว้แล้วก็ด้านหลังเนี่ยด้านหลังสุดอ่ะที่ใครเคยเห็นในรีวิวรอบรถ
อืม ที่ผ่านมา
อ่าที่ผ่านมาจะรู้เลยว่าด้านหลังเนี่ยกว้างมากนะครับก็เผื่อไว้
ด้านหลังที่เก็บสัมภาระใช่ไหมมันจะกว้างมาก
ที่เก็บสัมภาระใช่ ใช่แล้วก็ที่เขาบอกว่ามันมีแผ่นปิด อ่ากันกันตาอะไรเงี้ย ก็มาจากวิศวกรชาวไทยที่คิด เป็นวิศวกรผู้หญิงเลยนะ
อือฮึ
อ่าส่วนใหญ่คันนี้เป็นวิศวกรผู้หญิงในการออกแบบตกแต่งนะครับภายใน ซะเยอะนะครับเขาก็ดูว่าเออด้านหลังเนี่ยมันจะมีแผ่นปิดอยู่ นะครับกันบังตาแล้วก็มีที่ไว้รองเท้าสักสามคู่ นะแล้วก็สามารถถอด
อืม
อ่าไอ้ ร่องๆข้างหลังออกที่เราเคยถ่ายให้ดูไปแล้วอะยกออกมาได้มันก็เลยทำให้ด้านหลังอะมันจะมีความกว้างอยู่เพื่ออนาคตเขาจะเอาไว้ อ่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับในส่วนของระบบแบตเตอรี่
อืม
นะแต่ว่าก็ไม่รู้คงไม่ใช่ใกล้นี้หรอก
ก็ติดตามดูเนาะ
ติดตามดูไปเลยก็
อนาคตอะไรเงี้ย
ราคาคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ห้า
เท่าไหร่นะ
ห้าแสน สามหมื่นสองพันบาท
ห้าสามเก้า
ห้าเหรอห้าสามเก้านะราคา
เออห้าสามเก้าน่าจะใช่
ราคาห้าสามเก้า นะครับแล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ยคือตัวที่เราขับอยู่ตอนนี้เป็นตัว limited หมายถึงว่าเบาะนะ
premium luxury
เบาะ Premium Luxury หกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
โอ้ ก็ย่อมเยาอยู่นะ
คือ ก็ตอนที่
ได้แบบอุปกรณ์เพียบขนาดเนี้ย
ใช่ตอนที่เราเปิดตัวเนี่ยหลายๆคนก็คือฮากับราคาเพราะโอ้โหทำไมราคามันคือราคาดีอ่ะแล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นแล้วว่าโอ้โหขายไปได้จะพันคันแล้วเพียงแค่สิบห้าวันนะ
อืม
สิบห้าวันหลังจากเปิดตัว
ขายได้ประมาณหมื่นคัน
เออขายได้ประมาณหมื่นวันละพัน
เฉลี่ยวันละพันเฉลี่ยวันละพันเลยนะ
เยอะนะ
เฉพาะแค่ไม่ถึงหนึ่งเดือน
นะ แล้วก็ส่วนใหญ่
แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
แล้วเขาบอกว่าส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นตัวที่เราขับเนี่ยจะเป็นตัว Premium Luxury ที่ขายดีที่สุด
อ๋อจะ เป็นตัวนี้ อืม
นะครับแต่จริงๆเขาก็จะมีตัวล่างนะไม่ว่าจะเป็นตัวสปอร์ตนะครับ Smart แล้วก็พรีเมียมแล้วก็
อือฮึ
Premium Luxury นะครับ
อือฮึ
ส่วนใครที่ไม่ชอบเบาะแดงนะครับไม่ชอบเอ่อตัดพวก Ambient Light ออก
อือฮึ
นะครับก็ราคาก็ลดหย่อนลงมาไม่ถึงหกแปด
ลดลงก็จะเหลือน่าจะหกห้าเก้าลดลงประมาณสามหมื่นใช่ที่เห็นเห็นเมื่อวานวิศวกรบอก
หกห้าเก้าสามหมื่น อืม
ประมาณสามหมื่นก็คือคุณก็จะได้เบาะสีสีดำ
อ่าได้เบาะสีดำนะถ้าใครไม่ชอบสีแดงแล้วก็ไม่ไม่ต้องเอา
อีกสไตล์หนึ่งเนาะ
Ambient Light ก็ได้เครื่องเสียงผมฟังแล้วนะก็ก็ดีดีในระดับหนึ่งอ่ะแต่ก็ไม่ใช่แบบว่าโหดีจนแบบว่าแน่นตึบตับตึบตับอะไรอย่างงี้นะก็ดีกว่ารถระดับเดียวกันเพราะว่า
อ่า อืม อือฮึ
ก็ใช้เครื่องเสียง อ่า Pioneer แต่ว่าก็เกรดดีหน่อย นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากจ่ายสามเพิ่มอีกสามหมื่นก็ไปเอาตัวรองท็อปตัวพรีเมียมก็ได้ผมว่าก็เพียงพอแล้วต่อการใช้งานนะครับเพราะหลักๆเนี่ยคุณเน้นขับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับพื้นที่ใช้สอยภายในรถเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ไม่ต้องการอะไรมาตกแต่งเยอะแยะมากมาย
อือฮึ อืม
นะครับก็สำหรับผมนะถ้าเป็นตัวถ้าให้เลือกนะผมไปตัวพรีเมียม
อืม
ที่ไม่เอา luxury นะ แล้วก็เขาจะมีตัวตกแต่งเพิ่มเติมให้อีกสามตัวนะครับอันนั้นก็ไปดูกันว่า จะชอบการตกแต่งแบบไหน
อือฮึ
นะครับก็ใครที่สนใจอยากลองขับนะครับ ว่า feel มัน
เป็นยังไง
feel มันเป็นยังไงเราเราอยากให้คนที่ไปลองนะไปลองขับออกถนนจริงๆอ่ะอย่าลองขับแบบแค่วนนิดหน่อย
ก็เหมือนแบบว่าขับแบบว่าคุณใช้งานจริงๆอ่ะ
อืม
แบบว่าขับรถของตัวเองเป็นยังไงก็ขับคันที่ทดลองอย่างนั้นจะได้รู้เพราะบางทีบางคนเร่งแซงหรือจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ละคนสไตล์ไม่เหมือนกัน
อ่า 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 นะประมาณนี้ถ้าคันนี้ เต็มสิบนะผมว่าอยู่ประมาณ ไม่แปดก็เก้าอ่ะอยู่จึงไม่ไม่มันก็ไม่ได้แบบโหดีเปี้ยซะขนาดแบบอะไรเงี้ยมันก็มีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับก็ใครที่ไปลองแล้วบอกกันได้นะว่าชอบไม่ชอบยังไง
อืม อืมคอมเมนต์เข้ามาเนาะ
คอมเมนต์เข้ามาหรือว่าคุณ
ว่าแบบว่ายังไงมั่ง
เออหรือคุณมีคะแนนในใจเท่าไหร่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่หรือว่าน่าจะต้องอยากอาจจะต้องเพิ่มอะไร หรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบว่าเฮ้ยอยากให้เขาลดอันนี้แต่ว่ามีอันนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันใช้งานได้จริงเงี้ยเราก็จะได้สื่อสารกับทางวิศวกร
อ่า อ่า อ่าใช่
ว่าลูกค้าจริงๆเขาอยากได้อย่างนี้
อ่านะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไปละสวัสดีครับ